ซูเปอร์คอมได้ออกผลทำนายแชมป์พรีเมียร์ลีก อังกฤษ หลังทัพ หงส์แดง และไอ้ปืนใหญ่ พลาดท่าแพ้ให้กับคู่แข่ง การวิเคราะห์ของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ออปตาแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในโอกาสการชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมต่างๆ โดยเฉพาะหลังจากผลการแข่งขันล่าสุดที่ทำให้ทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซน่อลพบกับความพ่ายแพ้ ซึ่งนำไปสู่การเพิ่มโอกาสให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้ จากข้อมูลของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่วิเคราะห์การจำลองฤดูกาลหลายครั้ง ผลลัพธ์แสดงให้เห็นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสสูงถึง เจ็ดสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการคว้าแชมป์ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ สี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะหลังจากที่ทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซน่อลมีผลการแข่งขันที่ไม่เป็นใจ ในทางกลับกัน อาร์เซน่อลโอกาสในการคว้าแชมป์ลดลงไปเหลือ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลมาจากการสะดุดพ่ายให้กับแอสตันวิลล่า ศูนย์ต่อสอง ที่เอมิเรตสเตเดียม นับเป็นการพลาดโอกาสสำคัญในการทวงตำแหน่งจ่าฝูงคืนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ สำหรับลิเวอร์พูลที่ก่อนหน้านี้มีโอกาสคว้าแชมป์ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พบกับการลดลงอย่างมากเหลือเพียง สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากแพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์ต่อหนึ่ง คาบ้าน ซึ่งสะท้อนถึงผลกระทบของความพ่ายแพ้ในช่วงเวลาสำคัญ และยิ่งทำให้เส้นทางสู่การคว้าแชมป์ยากขึ้นไปอีก